สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรานะครับ เจริญกรุงพระเครื่อง สนใจพระเครื่องเจริญกรุงนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก หก สี่ แปด หนึ่ง กันได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก หก สี่ แปด หนึ่ง นะ สามารถเพิ่มไลน์ได้นะครับ โดย คิว อาร์ Code นะ ยิงมาได้เลยครับ สแกนมาได้เลย ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการโอนนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับ ชอบรายการไหนก็ทักมาบอกได้นะ ดูกันให้ชอบชมกันให้ใช่นะครับ แล้วก็ปิดกันไปนะครับ อ่าเรามาดูรายการแรกนะครับ อ่านี่ครับ เนื้อมวลสารประมาณนี้เลยนะ เรามาดูมวลสารลึกๆกันดีกว่า อ่าครับ น้ำมันตังอิ้วครับ เม็ดแดงเม็ดดำนะ โอ้ สวยๆแบบนี้เลย รายการแรกปิดได้ก็ปิดเลยนะครับ เก่งๆอย่างนี้นะ ดูขอบจับกันเป็นปึกๆเลยนะครับ มวลสาร อ่า ท่านใดที่สนใจนะ ปิดได้ปิดเลยนะครับ รายการนี้ อ่า ดูคราบน้ำมันตังอิ้วครับ มวลสาร ปึกๆประมาณนี้เลย แจ่มๆช้าๆชัดๆนะ โอ้โห อ่า น่าดูนะครับ สวยๆเนื้อแกร่งๆอย่างนี้นะ อ่า รายการนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ เอากรอบมาใส่ให้ใหม่นะ เอาแบบสวยๆ อัพ อัพกันขึ้นไปหน่อยนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะครับ พร้อมใช้นะครับ ดูกันช้าๆชัดๆนะครับ อืม แหลมๆแบบนี้นะครับ แหลมๆแบบนี้เลย พิมพ์ใหญ่นะครับ สวยๆแบบนี้ มีผงพุทธคุณด้วยนะครับ กรวดหินดินหยกเขียวนะ มีครบ ดูด้านหลังกันนะครับ อ่าคราบน้ำมันตังอิ้ว ช่ำๆอย่างนี้เลยครับ ช่ำๆหนึบๆนะ อ่า ท่านใดชื่นชอบรายการที่สองนะครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับ อ่า รายการนี้ก็ห้าร้อยบาทนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ ห้าร้อยบาท เรามีพร้อมใช้เลยนะครับ อันนี้ อ่า พร้อมใช้เลย ต่อไปเป็นรายการที่สามนะ อ่า รายการที่สาม อือหือ มวลสาร แจ่มๆแบบนี้นะครับ อืม มวลสารด้านหลังบ้างครับ อือหือ ช้ำๆแบบนี้เลยครับ จับตัวกันเป็นก้อนๆเลยนะ แน่นหนึบมาก ดูด้านหลังนะ นี่นะครับ อือหือ เนื้อสุดยอดมากครับ สวยครับ อ่า ห้าร้อยบาทนะครับ เราลองเอากรอบมา แบ่งปันสวยๆนะครับ จัดไปนะครับ ห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่ เรามาดูเนื้อมวลสารดีกว่านะครับ อ่า ดูครับ อื้อหือ แน่นหนึบมากครับ มวลสารสวยๆแบบนี้ อ่า ปิดได้ปิดเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจ รายการไหนทักมาได้เลยนะครับ อือหือ มวลสารใช้ได้มากครับ ขาวอมเหลืองเนี่ย ดูด้านหลัง เดี๋ยวดูใหม่ ช้าๆชัดๆครับ อือหือ เป็นไงครับ สวยๆหล่อๆแบบนี้นะเท่เลยนะครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับ คำเดียวครับ ปิดไปเลยนะครับ ดูครับ อ่า องค์นี้ สวยแบบนี้นะ เอา สี่ร้อย บาทครับ ช่วยกันปิดนะครับ รายการที่สี่ สี่ร้อย บาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้า อ่า รายการที่ห้ามาแล้วครับ อือหือ ครับ มวลสารแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นพระประธานนะครับ เดี๋ยวดูช้าๆชัดๆ อ่า พระประธานนะ แจมๆอย่างนี้นะครับ คาบน้ำปูนเปลือกหอยนะ อือหือ สวยๆแบบนี้ ปิดได้ปิดเลยนะครับ อ่า ดูด้านหลังกันดีกว่าครับ มวลสาร นี่เลยประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้เลยมวลสาร อ่า ดูช้าๆชัดๆ เป็นไงครับ ครับ ปูนเปลือกหอยนะครับ อ่ะ รายการที่ห้า สี่ร้อยบาทนะครับ ปิดบอกปิดนะครับ สี่ร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่หกนะครับ ชอบรายการไหนดูกันให้ ชอบชมกันให้ใช่นะครับ ดูกันไว้นะว่าเอารายการไหนองค์ไหน แล้วก็ทักมาบอกเราได้เลยนะครับ ดูครับ อือหือ ดูมวลสารกันนะครับ อ่า คราบหิน ดินนะครับ เม็ดกรวด โอ้โห สวยมากครับ รายการนี้ สวยจริงๆครับ อือหือ สี่ร้อยบาทไม่แพงนะครับ รายการนี้ เอากัน สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับ รายการนี้ สวยจริงๆครับ อ่ะ ดูครับ เป็นไงครับ มวลสาร ดูกันใหม่ ดูช้าๆชัดๆครับ อ่า นี่ครับมวลสาร อ่ะ สี่ร้อยบาทพี่ พี่ๆท่านใดชอบนะครับมวลสารขอรูปได้นะครับรายการนี้สวยจริงๆครับ ปิดบอกปิดเลยนะครับ รายการที่หกนะต่อไปเป็นรายการที่เจ็ด อ่า รายการที่เจ็ดนี่ก็สวยมากครับมวลสารดูเนื้อครับ อือหือ ค่าปูนเปลือกหอยนะ มัน ตังอิ้วขาวอมเหลือง อ่า พิมพ์เกตทะลุซุ้มนะครับ อกนูนมาก ดูมวลสารนะ นี่ครับ รายการนี้ก็สวยนะครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับ อ่า คลิปนี้มี มีมาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับท่านใดที่ชื่นชอบรายการไหนนะ อ่ารายการที่เจ็ด สี่ร้อยบาทนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับอันไหนแบ่งปันได้ก็แบ่งปันกันไป อ่าต่อไปเป็นรายการที่แปดนะครับ อือหือ นี่ครับ สวยครับเนื้อมวลสาร อืม สวยๆแบบนี้ปิดได้ปิดเลยนะครับ อ่า ดูครับโอ้โหแจ่มๆอย่างนี้ ปิดได้ปิดเถอะครับ สี่ร้อยบาทครับ เป็นไงครับ รายการที่แปด สวยๆแบบนี้ ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะครับ นี่ครับรายการที่เก้า อือหือ แก่งๆหนึบๆนะครับเนื้อแบบนี้เลยนะครับ แก่งๆหนึบๆนะ สวยๆแบบนี้เลย โอ้คราบน้ำปูนเปลือกหอยเพียบเลยครับ แถมยังน้ำมันตังอิ้ว ขาวอมเหลืองเนี่ยครับ ไปสู้อย่างนี้เลยนะ ดูครับคราบ ปูนเปลือกหอย อ้าว ปิดปิดครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับ สวยๆแบบนี้ สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการที่เก้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบ พี่ๆดูนะครับ อื้อหือ รายการที่สิบครับ อ่า โอ้ สวยๆแบบนี้นะครับ อื้อหือ นี่ครับ เนื้อดีมากนะครับ อ่า แบ่งปันกันไปนะ สวยๆอย่างนี้ หล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ แจ่มมาก นี่ครับ อือหือ ดูช้าๆชัดๆไปเลย โอ้โห แบ่งปันจริงๆนะครับ รายการ นี้ อ่ะ สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดแล้ว อ่า มวลสารประมาณนี้เลย ดูนะครับ เป็นไงครับ มวลสารประมาณนี้เลย อ่า ดูครับ ดูขอบด้านข้างนะ อื้อหือ แกร่งมากครับ เนื้อแกร่งจริงๆครับ อ่า สวยๆแบบนี้ครับ สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาท แบ่งปันพี่ๆกันไปนะครับ สวยๆแกร่งๆอย่างนี้เอา สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ปิดได้ปิดเลยนะ รายการที่สิบเอ็ด อ่า ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะ รายการที่สิบสอง อือหือ นี่ครับ เนื้อแกร่งๆอย่างนี้นะ โอ้โห แกร่งมากครับ สวยๆอย่างนี้ อ่า ปิดได้ปิดเลยนะ โอ้โห แจ่มมากครับ ด้านหลัง อื้อหือ นี่นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ รายการนี้ สี่ร้อยบาทเท่านั้น ปิดได้ปิดเลย รายการที่สิบสอง ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะครับ ชอบรายการไหนนะ ดูกันไว้นะครับ อ่า ดูกันไว้ ชอบรายการไหน ทักมาบอกเราเลยนะครับ อ่า ดูครับ อื้อหือ ดูมวลสารนะ อื้อหือ ถูกอกถูกใจรายการไหนก็ทักมาเลยนะ ศูนย์แปดเก้าสองสองหกสี่แปดหนึ่ง นะ ทักไลน์มาเลยครับ ปิดบอกปิดนะครับ ดูครับมวลสาร ประมาณนี้เลย สวยๆ แหลมๆ แจ่มๆ แบบนี้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ ทุกรุ่น ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ อือหือ แหลมๆ แจ่มๆ แบบนี้ ดูมวลสารครับ อื้อหือ แปลก แปลกหูแปลกตาไปเลยนะครับ มวลสาร เม็ดหิน เม็ดกรวดนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ มวลสารเพียบ อ่า สี่ร้อยบาทนะครับ ดูครับ ดูกันแบบนี้เลยนะ นี่เลยนะ มันไม่ชัดนะครับ สวยมากครับ เดี๋ยวดูอีกทีดิ สีขาว สวยครับ เนื้อแบบนี้ อ่า สี่ร้อยบาทนะครับ รายการนี้ที่สิบสี่ สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการ โอ้โห เส้นผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้า อ่า ดูครับ อือหือ ผงตะไบนะครับ โอ้โห ดูครับ อ่า พี่ๆท่านใดนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ ก็ กดติดตามให้ด้วยนะ จะได้รับชมพระใหม่ๆนะครับ ของเรานะครับ ช่องเจริญกรุงพระเครื่องนะครับ สนใจรายการไหนทักมาได้นะครับ อ่า ผงตะไบครับ สี่ร้อยบาทนะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ชอบรายการไหนทักมาได้นะครับ โทรมาก็ได้นะครับ ส่งไลน์มาก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ สำหรับ คลิปที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ